กหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
มืดแท้
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ย้อนแสงนิดหนึ่งนะฮะ มันก็เลยมืดๆหน่อยนะครับ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มันย้อนแสงนะฮะมันจะมืดนิดนึงคุณผู้ชมนะ ขยับกล้องอีกหน่อยหนึ่งนะ สวัสดีครับผมคุณ
เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
พิมพิสานะสวัสดีนะ
ไป
เพลงนี้แหละ
ครับผม คุณปริยวดีนะครับผมนะคุณ MLA นะจากญี่ปุ่นนะครับผม คุณวรพรนะคุณวอลเตอร์บ้านะผม คุณโสมจันทราคุณสุมนคุณสุมาลีคุณพิมพรพี่ตุ่ม นะคุณธัญพรนะคุณป้าคำศรีพีจีนะครับผมคุณอุ่นไทยนะครับ คุณเอมี่สตอรี่ครับผมคุณจันทราคุณเกษรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคุณดวงจันทร์
สิบนิ้ว
คุณยายมะระนะครับผมคุณสมพิษ
วันทาลูกขอขมา
คุณพี่ชาลีนะคุณอลงกรคุณทองสุขคุณป้าวารี
ต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
มันย้อนแสงนิดนึงเนาะ
วันนี้ลูกมา
แสง ยามเย็นโพเพโพเพนะฮะ
กราบไหว้
ฝั่งทิศตะวันตกนะจ้า
ขอพร
ไปเลยบอกน้องมนต์ ไปเนาะ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสี ขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
มาหาเห็ด
เจ้าเอ๋
ตรงเนี้ยมี
ย
ตรงเนี้ย
เฮ้ยยะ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 
แหล่งกำเนิดเห็ดบอกเลย นี่แหละ เดิมมันจะตรงนี้แหละ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
แล้วไปเจอกับป้าเขาช่วยกันตรงเนี้ย
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เอาดินมาถมมันขึ้นแน่น
เฮ้ยยะ
ดงเห็ดเพาะ เกิดว่าลุงเอาดินมาถมแน่นมากเลย เอาดินมาถมจนแน่น
มันแน่นเกินใช่ไหม
รากมันจะตายจะดันขึ้นแล้วก็เห็ดเพาะ
เชื้อโดนทับ
ใช่ เป็นไงพี่เสือเสร็จหรือยังเนี่ย เนี่ยเห็ดเพาะ
ละเพราะว่าทอนั้น
มันเชื้อมันอยู่ตรงนี้
ย่อมือใส่ นอเนื้อเสียน
มันเป็นแบบรากเห็นไหมน่ะ ดูดิเพาะหนังนะเนี่ย
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา
ผมทำคลิป
ประทับดงจำปานี
อันนี้เป็นแหล่งเก่าของมัน เดิมๆเลย ที่ป้ามาทุบโง่ๆไง
ประทับดง จำปา
ทำคนเดียวด้วย
นี
มันอยู่อ้อมเลยเนี่ยมันอยู่อ้อมเลย มันอยู่อ้อมอ่ะ มันมาถึงนู่นเลยนะถึงพ่อลุง เนี่ยมันดันขึ้นไม่ได้
โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับ สนอยากวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแด
มาดูสิ เสือขึ้นไม่ได้
น นอสุดท้าย
มาดูสิ ฮะ ไม่ได้ล้ำ
โอ้ มันสัญญาณก็ออกขึ้นไม่ได้
เป็นใครอ่ะ
ใช้อัพคลิปอยู่
ฮะ
เวลาอัพคลิปเนี่ยใช้เครื่องอัพคลิปมาแล้วคือไลฟ์สดมันใช้แยกกัน
ทำไมอะเสือมันต้องคนละอันเหรอ
สัญญาณมันจะไม่พอไง ถ้า Wi-Fi อ่ะได้อยู่
โอ้จบแล้วเหรอ เสียดายมาไม่ทัน
สาธุสาธุค่ะ
บรรยากาศสวย